อันนี้ก็เป็นอาหาร plant-based อีก ชุดหนึ่งนะครับ อีก เมนูหนึ่ง ผมก็เป็น ยำเต้าหู้นะครับ อันนี้เป็นเต้าหู้ชนิดนิ่มนะ เต้าหู้นิ่ม เต้าหู้ก็จะมีเต้าหู้แข็งแบบเต้าหู้เหลือง เต้าหู้ขาว แล้วก็เต้าหู้นิ่ม ก็ เต้าหู้นิ่มมันน่าจะโอเคกว่า ชนิดอื่นนะ ก็คือมันจะมีความ นิ่มมีความมันเข้ากับพวก เครื่องยำได้ดีนะครับ แต่สุดท้ายมันก็แล้วแต่ความชอบนะ อันนี้ผมตั้งไฟนิดหน่อยนะให้ผักมันสุกครับ แต่ถ้าใครชอบทานผักสดก็ แล้วแต่อัธยาศัยนะครับ อันนี้ เต้าหู้ก็ซื้อมาก้อนหนึ่งประมาณสิบห้าบาท โปรตีนนี่เพียบนะไม่ต้องพูดถึงนะ ก็มีถั่วฝักยาวก็หั่น เป็นยาวๆแบบนี้ไปเลยนะ มีมะเขือเทศ มี หอมซอย มีต้นหอม ผักชีฝรั่ง เขาเรียกว่าวิตามินนี่มี เพียบเลย แล้วก็น้ำมะนาว มะนาวสองลูกบีบใส่นะครับ ก็ตั้งไอ้เต้าหู้ตั้งไฟแป๊บหนึ่งนะให้มัน ให้น้ำมันเดือดหน่อย มันจะได้สุกนะครับ เป็นการ ฆ่าเชื้อไปในตัวนะฮะ งั้นก็เติมพวกผักพวกอะไรพวก พริกที่เราหั่นเอาไว้ลงไปนะครับ รวมๆกันไป แล้วก็ สุดท้ายก็เติมพวกเกลือพวก ซอสปรุงรส ครับ ก็ทานกับข้าวขาว ถ้าดีก็ข้าวกล้องนะครับ แต่ข้าวขาวนี่ก็ตามประสบการณ์เลยนะ คือลดพุงได้แน่นอนนะครับ ก็คือกินเท่าที่ร่างกายเราต้องการนะครับ ก็กินจนอิ่มนะ อันนี้ผมบางทีก็จานหนึ่ง บางทีก็จานครึ่ง บางทีก็สองจานนะครับ ก็วันละสามมื้อก็อย่างน้อยก็ สี่ห้าจานนะครับ อาหารที่มันทำให้เราอ้วนจริงๆก็เป็นพวก เนื้อสัตว์นะครับ เหมือนกับข้าวเนี่ย แคลอรี่มันร้อยกรัมประมาณ หนึ่งทัพพีเนี่ยก็จะมีประมาณร้อยสิบกิโลแคลอรี่นะครับ แต่ถ้าหมูสามชั้นนี่ก็ ร้อยกรัม หนึ่งขีด มันจะไปถึงห้าร้อยกิโลแคลอรี่นะครับ ก็คือห้าเท่าของ แคลอรี่ในข้าวนะฮะ แต่ถามว่าถ้าเรากินเข้าไปแล้วเราไม่ได้ออกกำลังกาย ไม่ได้เอาไปใช้ มันจะไปไหนใช่ไหมครับ มันก็ต้องเก็บไว้ใน ในร่างกายตามส่วนต่างๆของร่างกายของเรา คือ หมูหนึ่งขีดนี่ก็เท่ากับข้าวหลายจานเลยนะ พอจานหนึ่งก็ประมาณ สองถึงสามทัพพีเลยซ้ำไป ก็ใช้วิธีนี้ครับหาเมนูแบบ ที่เราคิดว่าเราชอบอะ ที่เราคิดว่าเรากินง่ายและมันอร่อยด้วย คือไม่ต้องไปฝืนใจกินว่ากินพานเบียดแล้วต้องแบบ กำกืนฝืนกินนะ กินด้วยความอร่อยอร่อยแล้วก็ อิ่มแล้วก็สบายท้องนะไม่อืดด้วยแล้วก็ ท้องไม่ผูก ที่สำคัญก็คือได้สุขภาพนะครับ เมื่อพุงลดเนี่ย พวก ไขมันต่างๆในเลือดมันก็จะลดพวกไตรกลีเซอไรด์ก็จะลด คนเป็นเบาหวานเนี่ย หลักๆถ้าเบาหวาน type ทูนะก็คือเบาหวานที่มันเป็นลักษณะของมันต้านอินซูลินเนี่ย การลดพุงเนี่ยเป็นวิธีหลักเลยนะครับในการรักษาเบาหวาน ชนิดที่สอง แล้วก็ หลังๆมันก็จะมี งานวิจัยหรือว่าการ ค้นพบใหม่ๆว่า สิ่งที่ทำให้เราเป็นเบาหวานจริงๆตอนนี้นะมันคือเนื้อนะครับ ก็ลองไปปรุงทานดูนะครับน่าจะเป็นอีก หนึ่งเมนูที่น่าสนใจนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ